นี่
อื้อหือ
สวัสดีค่ะทุกคน
ถูกต้องแล้วส้มตำมาทางเนี้ยถูกต้องแล้ว
อ้าวจวดๆป้าๆเนี่ยปลาโท
วันนี้เราก็
ส้มตำทะเล
เลยคน
นะ
เอามะนาว
เอาช้อน
โอ้โห วันนี้ ครอบครัวใหญ่
ดูมะนาวดิ
ไหนเออเนี่ยมะนาว
เอาแป้งเอาเบียร์
มะนาวที่เราไป
นี่นี่ที่มะนาวที่เอาไปขายที่บ้านเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นลูกใหญ่ใช่
ไม่ใช่มะนาวแป้นเหรอ
ไม่มีน้ำเอ้ยไม่ใช่ไม่มีน้ำไม่มีเม็ด
แบ่งอันนี้มาให้นะ
พูดผิด
คูณเก้าคูณเก้าไรเม็ด
แบ่งมาให้นะ
ไร้เม็ด ลูกใหญ่นี่น้ำเยอะเออพูดผิดพูดผิดนะคะ
ยี่ห้อคูณเก้า
มะนาวแดง
เอาแบ่งให้อย่างตักมา
มีมีน้ำ
อันนี้ก็คือจะเป็นครอบครัวใหญ่
เรียน
มานะคะ เราจะกินส้มตำกัน
ไม่ได้เถียงกันคือ
อันนั้นบ่ละอันนั้นติ
แบ่ง
เออ
เอานั้นละพูดมาหน่อยดีแล้วแบ่ง
เด็กๆเอาเด็กๆไปไหน
ถ้าแต่อัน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 นั้นมาอยู่อด
หึ
ไอ้ยัง
อันน้องใหม่อันน้องใหม่ไล่ไหมมาจากวัดเก่าเด้อโอ๊ยบ่เอาดอกวะมันส่งที่บูดบูดไว้
ไม่ตักให้เจียวเสน่ห์นะเธอน้อยก็ตักไป
แคบหมู
น้องมัน
นี่ยัง
น้องใหม่ไล่ไหม
อากุมะ ตัวเองเอาข้าวเหนียวเห
ฮะ
น้องใหม่ไล่
รอเอาข้าวเจ้า
มาจะไหน
มาจากอุบลหมดแล้วอำนาจเจริญหมดแล้ว
คืออหย่างนะ
เอาน้องไปแล้วอยู่นี่เดี๋ยวเอาซื้อ
พระเจ้าไปนั่งใกล้
บ่เพิ่นเอาหน่อไม้ไล่มาฝาก
อืม
เว็บมันปะ
บ่มีอันน้อยหน่อยๆทำนี่ผมมือนี่
คือว่าน้ำแข็งเลยนะตะเป็ด
คือว่าพี่สอน ไม่ไหนหอยหอยนางรม
มี
เอาเอา
พอแล้วปะ
ไดหอยนางรมก็อยู่ไหน
จิ้มนะ
เย็ดแป้งเอา
จิ้มนะ
เออเออเออ
จิ้มนิดเดียวนะจิ๊บจิ๊บ
เอินแล้ว เจ้า
บ่เป็นหยังหรอก
แน่นท้องนี้
บ่กินหลายบ่หยัง
เมืองท้อง
เย็ดแป้งมานั่งนี่ดิกินหอยนางรม
เม้ง
อืมอันนี้คือผมแท้
ไปนะ
มาของแท้เนาะ
ผมเอาน้ำแข็งนะอิ่มบ่เขาอิ่มบ่
เอา เบียร์ไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
เอาน้ำซ่อนขึ้นหลายแถตัวเองเอาโอ้เอาแบ่งน้ำจิ้มไหมเว็บเอาถ้วยหน่อยมาแบ่ง
ขยับเข้าพี่ ขยับเข้าไปเลยตรงกลาง
เอาตัวน้อยมาแบ่งนั่นแหละไป
ให้อายแล้ว
ตอนแตกเรียบ
ไป
อืม
ปลาคือขาเนี้ยเห็นนั่งในสามคนของเธอนั่งน่ะ
เออเบอร์ดู
ขามันเนี้ย
ดูมันลุกแล้วดูที่มันดิ
เออ
เอาไอ้ผมไปซื้อน้ำแข็งมันมีน้ำแข็งมา
อยากกิน
ละลายแล้ว
น้ำแข็งละลายไปละ
เย็นแล้วเย็นแล้ว
บ่
พอดีพอดีเย็นสำนันน้ำแป้งอย่ามาใส่อันนี้นี่
ใส่เบียร์เอาเด็กมันแอบ
อืม
เด็กเด็กนั่งพักโอ้
เด็กอิ่มแล้วเหรอ
เธอบอกแล้วมันจะกินได้ป่ะนะ
จำก่อนแซ่บปะ
ตัวเองก็ตักเอา
เอาปะ
เอาปูมาใส่นี่ไว้สิ
ไม่เป็ดจอด
ปูนี่ได้คุกแล้วบ่
มีไหม
พูดเรียบร้อย
อื้อหือ
อือหือ
แต่บักนาวหน่วยเดียวเอง
ดูนะคะ
มันมีดอกเอาใส่หน่อย
เดี๋ยวเธอนั่งก็ได้
เออนั่นแหละ
ขยับเข้าใกล้เลยเผื่อ
สวยใช่ยังอ่ะ
แบ่งน้ำจิ้ม
น้อยเฮ้ยอยู่ไกลวะล่ะ
ไปเกินไป
เอานั่งกินแล้วละ
โอ้แต่บกอแซ่บปะ
เดี๋ยว
เข้าใกล้ๆพี่
นี่มาส่งหลวงตา
เอื้อมไม่ถึงคน
อืม
เราร่วมกินปลาร้า
เหรอ
บอกเออกากหมู
อืม
มองมานั่งกับเว็บนะ
เนี่ยแม่แคบหมูไป
อืม
นี่ยัง
เอาน้ำจิ้ม
ต้องจิ้มนี่
มันแบบแบบ
ไม่เว็บ
อื้อหือ
แซ่บเลย
เอาเอา
สุดยอดมองนี่แหละคือสูตรเด็ดมันนะ
อือหือนั่นแหละเออนั่งเลย
หอยนางรม
หอยนางรมอ่ะ
ไม่ต้องแดงอะไรละเอาก่อนนะ
หอยนางรมนะคะ
น้องกลับมาพบกันไหม
โอ้ตำหมกว่าเบาน้ำใส่เดี๋ยวเอา
เอาบุญ
อ้าว
น้ำแม่ยาย
ขึ้นแล้วปะเนี่ย
แซ่บนัว
มึงกินบ่ยาย